ก็ดอยแม่สลองครับ
เออ
อันนี้ออกจากอนุสรณ์สถานนะครับ วีรชนจีนคณะชาตินะครับกำลังเข้าไปที่ ตัวดอยแม่สลอง
อ่าได้
หมู่บ้านสติคีรีหมู่หนึ่งครับ
เออเออมันมีใบสำเนา
นี่อยู่ ตำบลแม่สลองนอกครับ
แล้วข้างหลังมันจะมีใบแจ้งหนี้ครับอันนั้นเอาคืนเขา เออ
อำเภอแม่ฟ้าหลวง
ใช่คือที่ต้อง ใช่คนที่มาคือเคลียร์กับเราแล้วก็เอาใบเนี่ยไปสำเนา แล้วก็ใบแจ้งหนี้ไปสำเนา ก็ แล้วก็ไปเอาที่นี่
แม่สลองน่าจะเหมือนเป็น เมืองในภูเขานะครับ
นี่เราเอา
น่าจะเป็นแบบ
เอาไปเอามา
เมืองเล็กๆในภูเขาแห่งเดียวในไทย
อืม อืม แล้วไปนี่เอาไปด้วยดิมันมีสำเนาอยู่แล้ว
ที่มีการก่อสร้างนะครับแบบ
ใช่
อิงกับภูเขา
ที่มันอยู่ในแฟ้มเดียวกันนะ อืม
มีทางขึ้นพระบรมธาตุเจดีย์ครับ
อ่าอ่า อ่าได้รบกวนครับครับ
แล้วก็ที่จอดรถทัวร์ขายของที่ระลึก
เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาวัดพระธาตุตรงนี้ค่ะมาที่ค่ะทุกคน เดี๋ยวไป
ร้านอาหารจีนยูนนานปิงปิง
ได้ค่ะ
ตรงนี้เป็นตลาดนะครับตลาด แล้วก็ แถวนี้สองข้างทางก็จะเป็น ขาย ที่ระลึกใบชา บ๊วยท้อนะครับ น้ำเต้า
ซ้ายมีจอดนะครับ
ผักสด อะโวคาโด ของที่ระลึก
เอาเลยครับหน้าว่างหน้าว่างมาเลยครับว่างครับว่างครับว่างอยู่ครับ
อิ่มโภชนา ซ้ายมือคือคุ้มนายพลนะแล้วทางขึ้นไปสุสานนายพลต้วน นายพลต้วนซีเหวิน ก็ที่นี่เป็นคล้ายๆกับเมืองในภูเขานะครับ ก็ เป็น อดีตกองกำลังจีนคณะชาตินะครับ หรือภาษาจีนจะเรียกกัวหมินต่างนะฮะ ตอนสงครามกลางเมืองในช่วงสงครามก่อนสงครามโลกที่สองนะ กัวหมินต่างเนี่ยหรือว่าคำไทยจะเรียกก๊กมินตั๋งนะฮะ ก็แพ้ กงฉานต่างหรือว่า พรรค คอมมิวนิสต์จีนนะครับ แล้วก็มณฑลหวินหนานเนี่ย จะอยู่ทางใต้สุดนะครับต่อกับเหนือพม่ากับลาว มีพม่าลาวกั้นกับไทยแล้วก็ แตกพ่ายมาแล้วก็ลงมา
กระบะรีโวสวนไปหนึ่ง
อยู่ที่พม่าแล้วก็ลงมาอยู่ที่นี่อีกทีครับ ร้านลูกหมูยำแซ่บครัวสลองไทยทีการ์เด้นโฮม หยางหมิงอาหารมังสวิรัติฮิลท็อปโฮม
ใส่ในก่อสร้างนะครับเด้อ
ชาลีมาข้าวซอยไก่เจ้าเก่า สร้างทางนะ
ว่างอยู่ครับว่างอยู่ผมมีรถสวนครับผม
จะอยู่บนอันนี้เป็นสันเขานะครับ
ยังว่างอยู่ครับผม
แต่แถวนี้เนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย เคยมีดินยุบนะ คือพื้นมันยุบนะตรงสัน นี่เขาแก้แล้ว ชาหลอเฉิน บ้านซือซือมอนเทนวิว ไทยสงวนใบชา ตอนหลังจีนคณะชาติที่ไปอยู่ไต้หวันนี่เขาก็ มาช่วยเหลือเรื่องการปลูกชาอะไรต่ออะไรนะครับโรงแรม ซินแซลิตเติ้ลโฮม ถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวข้างหน้าจะมีเซเว่นนะ สบายดีแม่สลองครับถนนแคบก็ระมัดระวังหน่อยครับ น้ำมะพร้าวปั่น วินเทจโฮมโรงเตี๊ยมอะไรสักอย่าง ตัวเล็กฮะ นี่มี street art นะครับทหารจีนคณะชาติ
ขวามีล้อเลี้ยวอยู่นะพี่
ตอนนี้รถเยอะตรงนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมี แผ่นดินยุบไปนะตอนนี้เขาเสริมเข้าไปนี่เซเว่นครับ โรงแรมฟางฟางอินนะฮะถนนวัฒนธรรมสินค้าท้องถิ่นยูนนาน ดอยหมอกดอกไม้รีสอร์ทนะครับเป็นของขวัญ นี่ลาดชันลงมาครับ ร้านชาซิงหยาง โรงงานชาซิงหยาง มี street art หลายที่ครับเห็นหลายจุด สหกรณ์การเกษตรแม่สลอง
สวนครับดีแม็กสวน
ก็หน้าหนาวเนี่ยจะอากาศดีมากครับ บ้านหอมหมื่นลี้ แถวนี้ก็จะมี เจ้าที่ทำชาใหญ่ๆอยู่หลายเจ้านะ
วีโก้สวนไปหนึ่ง
วังพุตานบูติกเฮาส์
จอ
ต่อด้วยวีโก้อีกหนึ่งคันนะครับ
ซื่อไห่นะซื่อไห่มาล่าสุกี้ยูนนาน คนที่นี่ก็จะพูดภาษาจีนกลางครับมีเรียนภาษาจีนกลางแล้วก็ เขาจะมีภาษา วิญญาณหัวนะฮะ จะพูดแบบ เสียงแค่จีนกลางแต่เสียงจะเพี้ยนแตกต่างไปแม่สลองนอก TOA นี่เจ้าเก่าเหมือนกันแม่สลองวิลล่านะ ก็ทำเรื่องชาแล้วก็ที่พัก สวนชาซิงหยี โรงชาเหยงหง อันนี้เป็นเส้นถ้าตรงไปเรื่อยๆนี่ก็จะไปทาง ดอยตุงนะทางนู้นนะ
สวนไปเยอะแยะมากมายครับ4 คัน
สันเขา ไออุ่นสุกี้ยุนนานนะครับ
โรงเรียนกำลังเลิกเลยนะครับ6 ล้อสวนไปหนึ่ง
แม่สลองปา โรงเรียนสันติคีรีวิทยาคมนะเลี้ยวเข้าไปทางขวา บ้านรวมชา นี่ครับเป็นหุบเขา ด้านนู้นบนยอดเขาจะเห็นเจดีย์นะ เจดีย์ แล้วก็นี่เป็นหุบเขาแล้วก็ บ้านเรือน
ปากซอยจะมีป้ายอยู่นะครับ
ที่พัก
ไร่ชาวังพุทธาน800 เมตรนะครับ
แม่สลองเมาน์เทนโฮมโรงเรียนบ้านใหม่สันติ
มี 6 ล้อรอเลี้ยวจะลงเลี้ยวในซอยที่เราจะลงมาอยู่นะครับ
นี่ทา งลาดชันนะ นี่เสียงคนขับรถเขาประสานวอกับ รถตู้อีกคันหนึ่งนะครับบอกเส้นทาง วันนี้ก็เทปูนแล้วครับก็เทปูนนี่ก็ ขึ้นลงได้ทุกฤดูกาลนะฮะไม่ลื่น แต่ยังไงก็ระวังเส้นทางแคบรถสวน และมีมอเตอร์ไซค์โผล่ครับ ก็ใครเคยมาเที่ยวอยู่นานสมัยก่อนเที่ยว แม่สลองสมัยก่อนนะ วันนี้มีข้าวฟืนด้วยนะข้าวฟืนเป็นอาหารทาง เหนือทางไทยใหญ่ทางอะไรเงี้ย อธิบายยากครับลองเข้าไปเสิร์ชดู ใน YouTube มันจะเห็นภาพ ทางเข้านี่ผมเคยมาสมัยก่อนนี่โล่งๆเลย ตอนนี้ก็มีเปลี่ยนแปลงนะฮะ
รถตู้เลยนะแต่ ขวานี่ใช้ได้เลยครับ
ก็ใครเคยมาเที่ยวเคยมาอยู่แถวนี้นะครับ ก็ เก็บความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองผู้คนมาฝากกันนะ นอกจากกองกำลัง จีนคณะชาติหรือกัวมินต่างนะครับที่แตกเข้ามาในประเทศไทยแล้วเนี่ย นอกจากที่นี่ก็ยังมีกระจายอยู่นะครับที่ ปายนะครับอำเภอปายเนี่ยก็มีนะที่ก็ทำเป็นกำแพงเมืองจีน แล้วก็ที่ ไปทางแม่ฮ่องสอนก็มีนะฮะแล้วก็ ทางฝั่งเชียงรายด้านแถวผาตั้งแถวอะไรนี่ก็มีฮะ ไร่ชาวังพุตาน ตรงนี้เข้ามาเป็นถนนโรยกรวดครับ มองไปด้านนั้นเป็นหุบเขาครับ เหมือนฝนกำลังมาครับ นี่ก็ทำทางขึ้นไป ฝั่งด้านนู้นที่เห็นเป็นตึกเนี่ยก็ ที่เราขับรถมานั่นแหละครับ มาเรามาตามสันแล้วก็วนเข้ามาตรงนี้
อื้อหือฝนกำลังจะมาเลย
อ๋อตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น เส้นทางปูนนะครับ เพราะว่าไว้ หน้าฝนจะได้ตะกายขึ้นมาได้ เพราะทางค่อนข้างชันพอสมควร นี่ก็จะมีสิ่งก่อสร้าง ของตรงไร่ชา นี่สร้างไว้นานแล้วนะครับ ผมเคยมาสมัยแรกๆโอ้นานมาก แล้วก็ปานชาเนี่ยครับเป็นเอกลักษณ์ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นถนนกรวดครับลงไปด้านล่าง เป็นบ้าน อันนี้เป็น ทำเหมือนเป็นกระโจมแบบมองโกลนะ จีนก็เรียกอะไรนะหมงกู่ น่าจะหมงกู่จีนกลางคล้ายๆแบบ กระโจม มองโกในจีนเรียกหมงกู่ อ๋อน่าจะเป็นร้านอาหารจุดชมวิว ขับมาก็ต้องชำนาญกับเส้นทางภูเขานิดนึงนะครับ ระมัดระวังกันด้วย โอ้วิวสวยครับตรงนี้
อยากไปกุมภาสิงหาอีกรอบ
เดี๋ยวนะถ่ายก่อน <laughs> นี่ก็ขับย้อนเข้ามานะครับในตัวเมือง แม่สลองอีกทีครับ จะเรียกตัวเมืองก็ไม่เชิงครับฝนตกครับ หน้าฝนอากาศยังร้อนอยู่แต่ว่า จะมีฝนหมอกนะครับ นี่แม่สลองวิลล่าครับ จะมีร้านอาหารที่พักครับ ก็เป็นหนึ่งในเจ้าเก่าแก่ของ ดอยแม่สลองเหมือนกัน ซื่อไห่นะครับมาล่า นี่ก็วังพุตานครับเป็น ร้านอาหาร ก็มีที่พัก บ้านหอมหมื่นลี้นะครับนี่คือเรากลับย้อนมาทางเดิมที่ถ่ายตอนแรก แต่ว่าบรรยากาศฝนตกครับ เมื่อกี้ร้านกาแฟสวิตแม่สลอง อยู่ซ้ายมือ มองตรงนี้เห็นมัสยิดอยู่ด้านนู้นด้วย สหกรณ์การเกษตรแม่สลองเหมยซินเกสต์เฮาส์ โรงงานชาซิงหยาง ร้านชาซิงหยาง รูปนี้มีรูปนายพลต้วนนะอยู่ทางขวา ทางตรงนี้ชันมาครับขึ้น อาโฮเกสต์เฮาส์ โรงแรมฟังฟางอิน ซาลาเปาแม่สลองเซเว่นอีเลฟเว่น แม่สลองรีสอร์ทร้านอาหารซากุระนี่แยกขึ้นไปด้านนู้นครับ แล้วก็ทางไปอ่างเก็บน้ำแม่จันหลวง วินเทจโฮม โรงแรมซินแซ ลิตเติ้ลโฮม มัสยิดดารุสลาม แม่สลองรีสอร์ท ไทยสงวนใบชา ร้านชาหลอเฉิน ไร่ชาหงฟู่
หกล้อสวน
โรงเรียนแม่สลองแบปติสต์ครับอยู่สูง
8ครับผ่านครับ ไปซ้ายนะ ผ่านครับผ่าน
ซาลิมา ร้านอาหาร มุสลิมครับ ข้าวซอยไก่เจ้าเก่า หยางหมิงอาหารมังสวิรัติบริการรถเช่า นี่มาขึ้น ทางไปเจดีย์ศรีนครินทร์ครับ อ๋อ ยังไม่ถึงอะ ต้องผ่านคุ้มนายพลก่อน คุ้มนายพลขาหมูมันโถ ก็หน้าตลาดครับ เดี๋ยวจะมีทางแยกขึ้น ดอยแม่สลองนะครับ เส้น 1130 นี่ครับตลาดของกินของใช้ของฝาก อันนี้เราขึ้นแล้วครับตรงตลาด เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินด้วยครับ
เหมือนใส่มือเด้อพี่เด้อ
สี่นะ แก่บอกครับ ปัดขึ้นไป
ก็เก็บภาพรวมของดอยแม่สลองมานะ ใครที่มาจะได้นึกภาพว่าจะ ขับรถยังไงครับ เพราะว่า เส้นทางก็เป็นภูเขาแล้วก็ขบเคี้ยวเหมือนกัน Veteran Village นะครับ หมู่บ้านทหารผ่านศึก
จับมาดีพี่
แม่สลองอยู่ดีโฮม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
พรุ่งนี้ยุคไปยัง อะไร โควิด-19 ตาย 28ครับ
คนเดินกลับบ้านครับ
ห่วงรอถึงหากันยาวอยู่เลยคนละลาย
ทางมีแต่ชันๆขึ้นไปครับ
สวนลงไปหนึ่งครับผมโตโยต้ารีโว
ชันมากนะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีก
ล่มๆมาเรื่อยๆ
นี่ครับ
28ครับ
หน้าว่างครับผมไม่มีสวนลงไปเลย
ด้านนู้นก็เป็นภูเขา
8ครับ
แล้วก็มีหมอกครับเป็นหมอกฝน อ๋อนี่เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน
ว่างอยู่ครับแบบนี้เราสวนลงไปเลยแบบนี้ครับแบบนี้
ค่อยๆลงนะ มีป้ายให้เลี้ยวซ้ายมา เจอแล้วครับองค์เจดีย์ แต่ถ้าใครขับรถไม่แข็งก็ ไม่แนะนำนะครับ นี่มีร้าน ขายของที่ระลึกด้วย ก็เห็นวิวเมืองครับอยู่ด้านล่าง ถนนที่ขับมานู่นนะครับอยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่ครับตัวแม่สลอง ถนนที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือเส้นที่เราผ่านมาครับ ตรงนู้นนี่ก็คือ ไร่ชาพุตานนะครับที่ไปมา สังเกตสิงโตเงินสิงโตทองนะครับ แล้วก็ร้านที่เป็นจุดชมวิวจะอยู่มุมด้านซ้าย นี่ครับตัวเมืองแม่สลองมองจากมุมสูง จากเจดีย์ครับจะเป็น แนวสันเขาครับผม
อ๋อได้เมือง รู้จักอนันต์บุญนาคป่ะ
ครับเจดีย์สวยงามครับ มีลุงด้วยนะครับที่ ด้านล่างครับแม่สลองนะฮะนี่ครับ ขึ้นลุงนะครับฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะครับแล้วก็ แสงสะท้อนมานะครับเห็นลุง ปักอยู่ตรงกลาง นี่ครับ ดอยแม่สลองครับผมที่เชียงราย